มื้อเช้ากินอะไรดี แนะนำ 8 เมนูสำหรับคนท้อง ไม่ว่าใครต่างก็รู้กันเป็นอย่างดีอยู่แล้วว่า อาหารเช้าถือเป็นมื้ออาหารที่มีความสำคัญมากที่สุดสำหรับทุกเพศทุกวัย เนื่องจากในแต่ละวันนั้นร่างกายของมนุษย์ต้องการพลังงานไว้สำหรับทำกิจกรรมต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณแม่ที่กำลังอุ้มท้องลูกน้อย ซึ่งในช่วงเวลานี้คุณแม่ไม่ได้ตัวคนเดียว แต่ยังมีเจ้าตัวเล็กที่กำลังค่อยๆเติบโตในท้องของคุณ ดังนั้นจึงต้องเลือกอาหารให้ดีที่สุด ซึ่งเรามี 8 เมนูเด็ดมาแนะนำคุณแม่ดังนี้ 1. สลัดผักใส่อกไก่ สลัดผักเมนูนี้ไม่เพียงแต่คุณแม่ตั้งท้องเท่านั้น ยังเป็นที่นิยมสำหรับกลุ่มสาวๆที่ต้องการลดความอ้วนอีกด้วย ซึ่งสำหรับคุณแม่บางครั้งการทานแค่ผักเพียงอย่างเดียว อาจมีสารอาหารที่ไม่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย ดังนั้นควรเสริมโปรตีนด้วยการเพิ่มอกไก่นึ่งสุกลงไปด้วย แล้วราดด้วยน้ำสลัดใส สลัดงา หรือน้ำสลัดที่มีไขมันต่ำ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับมื้อเช้าที่แสนอร่อย เปี่ยมไปด้วยสารอาหารที่คุณแม่สามารถทานได้โดยไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำหนักตัว 2. ข้าวต้มกุ้ง เมนูแก้เบื่อสำหรับแม่ๆที่เบื่อเนื้อหมู เนื้อไก่ ลองเปลี่ยนมาเป็นเนื้อสัตว์อื่นๆบ้าง อย่างเช่นอาหารทะเล โดยเฉพาะกุ้ง แต่ไม่ควรทานบ่อย หรือทานในปริมาณที่มากจนเกินไป เนื่องจากในกุ้งประกอบไปด้วยคอเลสเตอรอลสูง ซึ่งเมนูข้าวต้มกุ้งก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่น่าสนใจสำหรับคุณแม่ เพราะทานง่ายได้ประโยชน์ อีกทั้งยังช่วยบรรเทาอาการแพ้ท้องได้เป็นอย่างดี ดังนั้นมื้อเช้าลองเปลี่ยนมาทานข้าวต้มกุ้งกันดู 3. ไข่น้ำ กินไข่น้ำในช่วงตั้งครรภ์เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ช่วยให้คุณแม่ที่กำลังเบื่ออาหาร ทานได้ง่ายขึ้น และยังอิ่มท้องมากกว่าเดิม เพราะเป็นเมนูน้ำซุปร้อนๆ กลิ่นไม่แรงมาก เวลาทานหายห่วงเรื่องการผะอืดผะอมไปได้เลย ทั้งนี้คุณแม่รู้หรือไม่ว่า ในหนึ่งถ้วยประกอบไปด้วยสารอาหารที่ครบถ้วน อาทิเช่น วิตามิน เกลือแร่ โปรตีน พร้อมทั้งคาร์โบไฮเดรตจากข้าวสวยร้อนๆ เรียกได้ว่าได้ทั้งความอร่อยและประโยชน์ครบครันเลยทีเดียว 4. แกงจืดเต้าหู้ อาหารประเภทแกงที่กินง่ายที่สุด โดยแกงจืดร้อนๆ เป็นอาหารที่ทำให้มื้อเช้าของคุณแม่ไม่จำเจ ทานได้ง่ายขึ้น หากได้ทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆ จะช่วยเพิ่มพลังงานได้เป็นอย่างดี โดยเมนูนี้จะได้รับสารอาหารที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นคาร์โบไฮเดรตจากข้าว โปรตีนจากเต้าหู้ และเนื้อหมู รวมไปถึงวิตามินและเบต้าแคโรทีนจากผักต่างๆ โดยเฉพาะแครอทอีกด้วย 5. ต้มเลือดหมู ต้มเลือดหมูคู่กับข้าวสวยร้อนๆ จัดเป็นมื้อเช้าที่แสนวิเศษของคุณแม่ตั้งครรภ์เลยทีเดียว เพราะทานง่ายคล่องคอ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำหนักตัว ไม่เพียงแต่มื้อเช้าเท่านั้น คุณแม่ยังสามารถทานได้ทุกมื้ออีกด้วย สำหรับสารอาหารที่ได้รับไม่ต้องพูดถึง เพราะในต้มเลือดหมูมักจะใส่ตำลึงที่อุดมไปด้วยธาตุเหล็ก ซึ่งมีส่วนช่วยในการบำรุงเลือด แถมยังมากมายไปด้วยสารอาหารอื่นๆ จากข้าวและเนื้อหมูสับ รวมไปถึงวิตามินจากผักใบเขียว จัดว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ช่วยให้คุณแม่ได้รับสารอาหารอย่างครบถ้วนจริงๆ 6. น้ำเต้าหู้ปาท่องโก๋ เมนูยอดฮิตของคนไทย เนื่องจากหาซื้อง่าย ทานง่าย และสะดวก สำหรับคุณแม่บ้านไหนที่ไม่อยากทำอาหารเช้าทานเอง อีกหนึ่งตัวเลือกไม่ว่ามองไปทางไหนก็มีขาย แนะนำให้เลือกน้ำเต้าหู้แบบหวานน้อย ที่คุณแม่สามารถใส่เครื่องต่างๆตามใจชอบได้ โดยเครื่องเหล่านั้นทำมาจากธัญพืชที่มีประโยชน์ต่อตัวคุณแม่และลูกน้อยอยู่แล้ว ที่สำคัญร่างกายยังได้รับคาร์โบไฮเดรตจากปาท่องโก๋อีกด้วย เท่านี้ก็เพียงพอสำหรับมื้อเช้าแล้ว แต่ถ้ากังวลเรื่องความอ้วน ให้คุณแม่ควรซับน้ำมันออกจากปาท่องโก๋สักหน่อยก็โอเคแล้วล่ะ 7. ขนมปังไข่ดาว ในเวลาที่เร่งรีบขนมปังไข่ดาวเป็นอีกหนึ่งเมนูที่คุณแม่สามารถทำทานได้เอง โดยนำขนมปังโฮลวีตมาปิ้งพอกรอบ จากนั้นทาเนยเล็กๆ เพื่อให้ได้ความหอม วางหน้าด้วยไข่ดาว เพียงเท่านี้ก็ได้มื้ออาหารเช้าแบบง่ายๆ ที่เปี่ยมไปด้วยพลังงานทั้งคาร์โบไฮเดรตและโปรตีน ดังนั้นวันไหนที่เร่งรีบจนเตรียมอาหารเช้าไม่ทันก็ลองทำเมนูนี้กันดูนะคะ 8. แพนเค้กราดน้ำผึ้ง ช่วงเวลาที่คุณแม่ตั้งครรภ์อยู่นั้น คุณอาจมีความรู้สึกไม่อยากทานอะไรหนักๆในช่วงมื้อเช้า ดังนั้นลองทานแพนเค้กราดน้ำผึ้งหอมๆดู ซึ่งก็ถือเป็นอีกหนึ่งเมนูที่น่าสนใจมาก เพราะนอกจากอร่อยแล้วยังได้รับสารอาหารครบถ้วน ร่างกายจะได้รับคาร์โบไฮเดรตจากแป้ง โปรตีนจากไข่ และกลูโคสจากน้ำผึ้งอีกด้วย ทั้งนี้หากคุณแม่ต้องการเสริมวิตามิน ก็สามารถเพิ่มผลไม้ตระกูลเบอร์รี่เข้าไปได้ด้วยเช่นกัน การเลือกทานอาหารที่มีประโยชน์และมีพลังงานในมื้อเช้า เป็นสิ่งที่คุณแม่ต้องตระหนักเป็นอย่างมาก ที่สำคัญต้องได้รับสารอาหารที่เพียงพอต่อคุณแม่และลูกน้อยในครรภ์ด้วย ดังนั้นลองทำเมนูเหล่านี้ทานกันดู รับรองว่าอร่อยและได้ประโยชน์แน่นอน อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปความรู้ดีๆจาก Kontong Channel หรือกดติดตามเรื่องราวดีๆจากเพจทีมคนท้องกันนะคะ